นั่งเจ็บมาเจ็บมาล่ะเจ็บมาแล้วล่ะแล้วให้เพื่อนนั่นล่ะเจ็บมาเจ็บมาล่ะ
เชิญนะ
เจ็บมาสูงมาสูงมานั่งสูงมา
สองห้าเจ็ด
สูงมาล่ะสูงมาสูงเออสูงมามานั่งมามานั่งมา มานั่งมา อีกหนึ่งครับอีกหนึ่งล่ะอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็บมาอีกล่ะหนึ่งคนหนึ่งล่ะอีกหนึ่งล่ะเลยเด็กล่างนั่นล่ะเด้อสูงมานั่งสูงมาเดียวอันเดียวล่ะเดียวเจ็บจ้ะเจ็บอันเดียวเดียวเดียวนั่งเดียวอีกเบอร์เดียวนั่งสูงมาเอ
ครับเหลืออันนึงนะครับท่านผู้ชม เออ
อโอ้ สาธุสาธุโอ้
สาธุเด้อ
ครับผม
นะครับสองตัวนะครับ
อันนี้อันแรกนะครับเด้อข้างข้างซ้ายครับผม
อย่าลืม กดติดตาม ช่อง บ่าวอีสานทิดแก่น
สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่อง นะครับทุกท่านนะครับผมนะครับตอนนี้นะครับผมนะครับ อาจารย์ม้วนจะทำพิธีโดยการขอโชคกับน้องแป้งนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รับชมอยู่นะครับวิธีการขอโชคกับน้องแป้งนะครับผมนะครับอาจารย์ม้วนใช้สูตรโดยการให้น้องแป้งนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมให้น้องแป้งจับลูกปิงปองนะครับผมจับลูกปิงปองออกมาจับเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาลุ้นกันนะครับว่าน้องแป้งนี้จะให้โชคกับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับผมต้นปีนี้จะได้เป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผมทางช่องก็ยังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูลูกปิงปองกับอาจารย์ก่อนนะครับว่าลูกปิงปองนี่ครบไหมนะครับผมนะครับ
ครับผม
นี่นะครับผม
ครบทุกลูกครับ
ครับนี่คือตัวอย่างของลูกปิงปองนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
ครับทุกลูกครับมีครบทุกเบอร์ครับผม
เราจะให้น้องแป้งนะครับผมในการเสี่ยงนะครับผมเสี่ยงจับลูกปิงปองนะครับผมสำหรับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับผมจะได้เป็นตัวไหนอย่างไรนะครับให้ท่านผู้ชมลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับผมลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าตัวเลขที่น้องแป้งนะครับให้โชค ในต้นปี หกสี่ นี้จะ เข้าหรือไม่อย่างไรนะครับผมนะครับลงทุนแต่เพียงน้อยนะครับผมไปเราให้อาจารย์ม้วนทำพิธีขอโชคกันนะครับผมใน
ครับผมครับผม
ในตำราสูตรสายคชศึกษาคชลักษณ์กันก่อนนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมไป
ครับ อ่ะ ผมจะขอให้เด้อครับเด้อ
เลยครับอาจารย์ครับผม ครับ
อ่ะสาธุสาธุเด้อครูบาอาจารย์ก็ได้ประกำสร้างเด้อประกำอีแป้งประกำไพ่วิโก้ก็ได้ขอโชคขอลาภให้ เอฟ ซี เด้อแป้งเอ้ยจับปีกปองให้เพิ่นนั่นล่ะเด้อขอสองตัวก่อนมันวะครับผม สองตัวก่อนครับสาธุสาธุ เออแป้งถือ
ต่อจากนี้ไปนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับอาจารย์ม้วนจะ
ถือไว้ถือไว้เออ
ขอโชคกับน้องแป้งนะครับโดยให้น้องแป้งเป็น
เอานั่งจับจับหัวหลาจับเร็วเจ็บมาเจ็บมาจับจับมานั่น
คนจับลูกปิงปองนะครับผม
เจ็บเร็วเจ็บมาแล้วหลาแล้วจับช่วยเพื่อนหลาเร็วเจ็บมาหลาเจ็บมา
สาธุไว้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมสาธุไว้เลยนะครับผมนะครับตัวเลขจะได้เป็นตัวไหนเด้อนะครับ
เจ็บสูงมาเจ็บสูงมาเจ็บเจ็บมานั่งเจ็บมาเจ็บ เจ็บสูงมาหลาเจ็บสูงมาสูงมาสูง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ช้าง
อันนี้เป็นตะกรุดลกช้างนะครับข้างในตะกรุดจะมีมวลสารช้างอยู่ห้าอย่างนะครับ สิ่งที่สำคัญที่หายากที่สุดก็คือลกช้างหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นน่องสร้างนะครับน่องสร้าง
ดีดีดี
ครับ
ปูจับเราดีนะ
ครับ
ครับ ไปทำหาค้าขายนะปูเนาะ
อ่าทำมา
ดวงคนใดดวงตกดวงบ่ดี นะครับ
นี่แหละดีเด้อนี่
ดี
เออเขาบูซ่าไปน้ำเพลินเนี่ยดีเด้อนี่ อ่าดีเด้สร้างคือมหาอำนาจไปในตัว เออสิเป็นนะสิเป็นใหญ่เป็นโตได้ สร้างนี่
ให้เพื่อนนั่นล่ะเจ็บมาเจ็บมาละ
เชิญ
เจ็บมาสูงมาสูงมานั่งสูงมาสูงมาละสูงมาสูงเออสูงมามานั่งมามานั่งมา มานั่งมา อีกหนึ่งครับอีกหนึ่งละอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็บมาอีกละหนึ่งคนหนึ่งละอีกหนึ่งละเลยเด็กล่างนั่นละเด้อสูงมานั่งสูงมาเดียวอันเดียวละเดียวเจ็บละเจ็บอันเดียวเดียวเดียวนั่งเดียวอีกเบอร์เดียวนั่งสูงมาเออ โอ้สาธุสาธุโอ้ ครับผม อันนี้อันแรกนะครับเด้อข้างซ้ายครับผม
ครับ
สีขาว
ครับผม
นะครับตัวตัวไหนนะครับ
เลขเก้าครับผม
เก้า
เก้าเนาะ
เก้าเลยเนาะเก้าครับ
เก้าครับผมเก้ายืนยันเก้าแท้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
เก้าครับ
นะครับเก้า
นะครับอีกลูกอีกลูก
ลูกครับลูกครับเจ็ดครับผม
โอ้เก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
หกเจ็ดเจ็ดหกกับเลข
เลขสวยมากเลยเลขสวยมากเลย
ชิดชิดเดี๋ยวพระอาจารย์ชิด
ได้ได้เลยครับได้ครับ นี่นี่ครับ
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
ครับน้อง
เอามาทางนี้ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเด้อพี่น้อง
ครับผม
เลขเก้าเดี๋ยวได้มาก่อน
นี่
เออ
ตั้งนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
อ่าดูครับ
ตัวเลขน้องแป้งนะครับท่านผู้ชมนะครับ
น้องแป้งฝากให้ เอฟ ซี ครับ
ครับ
ทุกทุกท่านครับผม
ครับ
เก้าหกตัวเดียวกัน
ครับ
เก้ากับหกตัวเดียวกันเลขอาจารย์ม้วนในสูตรก็มีมีป่ะอาจารย์เลขในสูตร
นี่ครับผม
หกเจ็ดแม่นป่ะครับ
ครับผม
ครับหก
อย่าลืมมาเก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อ
ครับปิ่นเผาปิ่นเผา
เออปิ่นเผาขึ้นนะครับผมนี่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 
หกเจ็ดเจ็ดหกก็สี่ถือของอาจารย์นี่
ครับผม
เออเห็นป่ะ
นี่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 
ของอาจารย์ม้วนทั้งสี่
ครับผม
นี่คือนี่คือตัวเลขสูตรคำนวณนะครับผมนี่คือสูตรคำนวณของอาจารย์ม้วนนะครับผมแล้วก็ได้หกเจ็ดเจ็ดหกเช่นเดียวกันนะครับแต่น้องแป้งก็จับเลขให้ได้
เป็น
เก้า
เก้าเจ็ด
นะครับ
เก้าเจ็ดครับผม
สลับสองตัวเด้อนะครับผมก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับย้ำนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับผมนะครับ
ครับผมครับผม
ให้โชคงวด งวดวันที่สิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่ครับ
อ่าโอ้
จับลูกปิงปองนะครับ
เจ็บเลยเจ็บมาแล้วหลานแล้วจับช่วยเพื่อนหลานเร็วเจ็บมาหลานเจ็บมา
สาธุเลยนะครับท่านผู้ชม
เจ็บสูงมาเจ็บสูงมาเจ็บเจ็บมานั่งเจ็บมา
เลขได้เป็นตัวไหน
เจ็บสูงมาหลานเจ็บสูงมาสูงมาสูงสูงสูงมาสูง ยืนตรงนี้หลานยืนตรงนี้สูงมาเจ็บสูงมาหลานเจ็บสูงมาสูงมานั่ง เออหนึ่งแล้วถือไว้อ่าที่สองอีก สูงมาสูงสูงสูง
สูง
สูงมาสูง
ครับมาลุ้นกันนะครับว่า
โอ้หลานมามามา
ของน้องแป้งจะเป็นตรงไหนนะครับ
มาโอ้สามเลยครับผม
สามตัวเลย
ให้สามตัวเลย
สามตัวเลยครับ
เออนี่อันแรกครับ
ครับเอาให้ให้อาจารย์โชว์ขึ้นให้อาจารย์เรียงตัวเลขได้ไหม
นี่ครับลูกแรกครับผม
อาจารย์อาจารย์
สองครับสอง
ลูกแรกสอง
นะนะโชว์โชว์นะครับ
สองครับสอง
สอง
สองนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
แต่ว่าสองลูกมาพร้อมกันครับ
ครับผม
สองเด้อ
ครับ
จับเดี๋ยวเอามาเอามาก่อน
สอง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 วางก่อนสองครับ เอฟ ซี สามเลยครับ สาม
นะครับก็ก็ก็น่าปาฏิหาริย์นะครับท่านผู้ชมนะครับให้จับเลขสามตัวน้องแป้งจับลูกปิงปองมาสามลูกนะครับสลับสามตัวแล้วก็
ครับ อ้อยโยนมาอ้อยโยนมา
ให้จับสองตัวน้องแป้งก็จับเป็นสองตัว มาให้เลยนะครับผมนะครับตัวเลขก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับท่านผู้ชมนะครับสลับตัวเลขนะครับผมนะครับนะครับลูกปิงปองสามตัวแรกนะครับผมจับได้สอง ห้า เจ็ดนะครับผมสลับ อีกสองชุดสองตัวก็คือเก้า เจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะครับ นะครับสำหรับตัวเลขของการจับปิงปองของน้องแป้งนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ อืม
โอ้อะถูกปะล่ะถูกปะ ถูกครับถูกครับเอ
อ้าว เอ
อถูกปะล่ะถูกปะสวยๆเอ
อสาธุ
อ
เขาบ่
ถูกครับถูกครับถูกครับ
อืม ครับ
ครับผมถูกครับ
ครับผมนะครับ
นี่นะครับถูกเขาบอกว่าถูกครับ
อืม
อ่ะถูกไหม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 ถูกปะถูกครับถูกครับ
ถูกโอ้
เออสวยด้วยโอ้ครับผมครับผม
สาธุสาธุเลยนะครับผมนะครับ
ออกจริงไหมออกจริงไหม ออกจริงไหม
ออกน้องแป้ง
จริงครับจริงครับ จริงครับผม
ครับสาธุนะครับท่านผู้ชมนี่คือความน่ารักของน้องแป้ง
อ่าโอ้ขอให้โชคดีครับขอให้โชคดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม
ครับ ช้างมงคลนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมอยากจะเช่าบูชาตะขอช้างมงคลนะครับผมนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์ที่แจ้งให้นะครับผมตะขอช้างมงคลนี้เด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผม นะครับถ้าใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะเสริมดวงเสริมบารมีนะครับผมเอาตะขอช้างมงคลไปไว้ติดตัวนะครับติดบ้านติดร้านค้าติดกระเป๋านะครับผมหนุนดวงนะครับถ้าใดดวงไม่ดีนะครับผมอยากถูกหวยรวยเบอร์นะครับผมแอดมินก็แนะนำเลยนะครับตะขอช้างมงคลบูชาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาให้ชัดเจนนะครับผมตะขอนี้ทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับผมนะครับตะขอทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับถ้าท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาตะกรุดลกช้างเด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงถ้าได้ดวงไม่ดีดวงตกการงานไม่คล่องภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างงาช้างกระดูกช้างเส้นขนหางช้างเด่นทางด้านปัดรังควานปัดเสนียดปัดจังไรงาช้างเด่นทางด้านอำนาจบารมีหนังช้างเด่นทางด้านอำนาจบารมีลกช้างเด่นทางด้านหนุนดวงดวงไม่ดีดวงตกท่านใดอยากถูกหวยรวยเบอร์แอดมินแนะนำเลยโทรศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ แปด ห้า สอง หนึ่ง สาม บ่าวอีสานทิดแก่น